ถามว่าเพราะอะไรเพราะไม่ด้วยความไม่รู้ไงไม่รู้จักพุทธคุณไงไม่รู้จักอะไรนะ ไม่รู้จักการทรงกำลังใจคน อย่างอารมณ์พระโสดาบันเนี่ยมีคนบอกว่าอยากจะได้ความเป็นพระโสดาบันแต่กลับว่าบารมีไม่เต็มบารมีไม่เต็มคืออะไรคือไม่ได้ใส่ใจไม่ได้สนใจไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรกับใครเขาก็ด่าว่าไอ้นู่นพุทธคุณไอ้นั่นก็ไม่มีไอ้นั่นก็เดรัจฉานวิชาเดรัจฉานวิชาจะบอกให้ ความรู้ทุกประเภท ที่เป็นโลกีโลก มันรวมตั้งแต่ป.4 ป.6 จนมัธยมนะขึ้นไปจนถึงมหาลัยนะแต่เดรัจฉานวิชาไปตีความอย่างนั้นไม่ได้ จัดของขวัญมาก่อนนะครับนะหมูเด้งมาก่อนครับ 9,999 ตนโดนัทนะครับถ้าจะถามอะไรนะ จัดมาก่อนนะครับขอของขวัญนะครับ กดออกไม่มีประโยชน์นะครับผมจะเอาดูเฉพาะของขวัญมานะครับนะหัวใจส้มอะไรอย่างเงี้ย ถ้าไม่มีถือสละสิทธิ์เองโดยอัตโนมัติเด้อนะ ผมเล่าให้ฟังแล้วนะเดรัจฉานวิชาจัดเป็นความรู้ทางโลกทุกประเภทไม่ใช่ทางรู้ทางธรรม นะ เพราะฉะนั้นอ่ะป.4 ป.6 มัธยมจนถึงมหาลัยนี่ถ้าคนบอกว่าเดรัจฉานวิชานี่คือไปตีค่าโรงเรียนตัวเองผิดหมดนะนี่เรื่องจริงนะคนไม่รู้ก็คือไม่รู้นะเพราะความไม่รู้นะความไม่รู้นะสมัยพุทธกาลเนี่ย ศาสตร์ทุกศาสตร์อ่ะที่เป็นความรู้อ่ะที่เราเรียนต้องเรียนเพื่อยังชีพอ่ะนั่นอ่ะจัดเป็นเดรัจฉานวิชาทั้งหมด นะเพราะฉะนั้นนะไอ้คนที่ไปเรียนมาแล้วไปด่าคนนู้นเดรัจฉานวิชาคนนี้เดรัจฉานวิชานั่นคือ หลงผิด นะหลงผิดด้วยความไม่รู้ นะ ลงนรกกันไปเยอะแล้วนะเรื่องนี้ นี่พูดตามหลักความจริงเมื่อเย็นนี่ผมนั่งฟังไง เดรัจฉานวิชานี่มีอะไรมั่ง ความรู้ทางโลกที่เกี่ยวกับการทำมาหากินทุกประเภทเพื่อการยังชีพ ไม่ว่าจะเป็นวิชาอะไรที่ช่างอ่ะที่เป็นความรู้นะเพื่อยังชีพเพื่อหาเงินหาทองทุกอย่างอ่ะ นั่นน่ะคือจัดเป็นเดรัจฉานทั้งหมดนะทำเป็นเล่นไปนะ ปรากฏว่าผมไปนั่งอ่านอ่ะนั่งเจอผู้อธิบายนะที่ไปอ่านพระไตรปิฎกมานะ เขาบอกมันเป็นอย่างนั้นนะจะไปตีอย่างไอ้นู่นเดรัจฉานวิชานี่เดรัจฉานวิชาแม้กระทั่งวิชาศาสตร์หมอดูเป็นวิชาโหราศาสตร์ อัญญาณโกณทัญญะก็มาตั้งแต่แรกมีความรู้เรื่องนี้ แล้วก็มาดูสัมผัสพระพุทธเจ้าตั้งแต่ท่านยังเป็นทารกนะถ้าบอกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย ถ้ามาดูพระพุทธเจ้า มันจะเป็นได้ยังไงก็ยังงงอยู่นะเพราะเดรัจฉานวิชาไม่ได้จัดเป็นคนปุถุชนธรรมดานะ เพราะปุถุชนธรรมดาต้องเรียนเพื่อยังชีพ เรียนเพื่อหาความรู้นะ เข้ามานะใครจะดูดวงก็ถามนะจัดของขวัญเข้ามาคนละ 9,999 อย่างจัดมา ผมบอกแล้วไม่พวกไม่เรียนกรรมฐานนะหลงทางกันไปเยอะช่วงหลังก็ไปบ้าหนังสือกัน นะหนังสือ